สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็นำปืนkahr P380 LCI มาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ ปืนรุ่น P380 เนี่ยหลายๆท่านคงเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้จะมีคำว่า LCI ต่อท้าย LCI เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า Load Chamber Indicator นะครับ ก็คือเป็นตัวบอกว่า ปืนกระบอกนี้มีลูกอยู่ในรังเพลิง แล้วก็ขึ้นลำแล้วนะครับส่วนรายละเอียดส่วนอื่นเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว CW ที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ ความยาวลำกล้องอยู่ที่ 2.53 นิ้วนะครับ ความยาวรวมอยู่ที่ 4.9 นิ้ว ความสูงเนี่ยอยู่ที่ 3.9 แล้วก็ความหนาของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ 0.75 น้ำหนักตัวปืนเปล่าไม่รวมแมกกาซีนนะครับ อยู่ที่ราวๆ 283 กรัมนะครับ แม็กที่ให้มาเนี่ยจะเป็นแม็ก 6+1 แล้วก็อีกแม็กหนึ่งคือแม็ก 7+1 เป็นแม็กยาวนะครับ ความแตกต่างระหว่างตัว P380 แล้วก็ P380 LCI กระบอกนี้นะครับ จะมี 3 จุดด้วยกันนะครับหลักๆ จุดแรกก็คือในเรื่องของระบบ safe โดยปกติแล้วเนี่ยkahrจะมีระบบ safe เข็มอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัว LCI เนี่ยก็จะมี ระบบ safe แม็กเพิ่มเข้ามานะครับ จะสังเกต ในตอนที่ผมเคลียร์ปืนแล้วก็นำแมกกาซีนออกเนี่ย ปืนไม่สามารถลั่นได้นะครับ ถ้าไม่มีแมกกาซีนอยู่ในตัวปืนนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของสไลด์เนี่ยก็จะเหมือนกับตัว P380 ทั่วๆไปนะครับ จุดที่ 2 ที่อัปเกรดเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือในเรื่องของศูนย์ของ LCI เนี่ยจะเป็นศูนย์แบบ night sight เป็นทิเทียมนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยkahrจะใช้ศูนย์ แบบ bar and dot นะครับ จุดที่3เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Load Chamber Indicator นะครับ ถ้ามีลูกอยู่ในรังเพลิง และปืนขึ้นลำแล้วตัว Indicator เนี่ยจะกระดกขึ้นมาเห็นสีแดงชัดเจนนะครับ แล้วก็เวลากลางคืนหรือปืนอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเราสามารถลูบคลำไปที่บนสไลด์ได้เลยนะครับ เป็นตัวบ่งบอกว่าปืนกระบอกนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ด้านขวาของตัวปืนเนี่ยก็จะเรียบๆนะครับ ตามสไตล์ปืนพกซ่อนนะครับ แม็กตัวที่2ที่ให้มานะครับ จะเป็นแม็ก 7+1 นะครับ เวลาใส่หรือใช้งานเนี่ยก็จะให้ความ รู้สึกว่ากระชับขึ้นนะครับ จับได้ถนัดขึ้นนะครับ แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบตัวแม็ก 6 นัดมากกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ วิธีการถอดของตัว kahr P380 LCI เนี่ยก็จะเหมือนกับตัว P380 หรือตัว cw380 นะครับ จะมี mark ที่สไลด์แล้วก็ที่โครงปืนนะครับ เลื่อนให้ตรงกันนะครับ แล้วก็ ดึงคันค้างสไลด์ออกนะครับ ถ้าดึงไม่ออกเนี่ยก็หาอะไรกดไปที่ด้านขวาของคันค้างสไลด์นะครับ พอดึงออกมาแล้วเนี่ยตัวสไลด์เนี่ยจะดันไปด้านหน้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าปืนต้องลั่นไกทิ้งนะครับ kahr รุ่นนี้เขาก็เลยให้ตัวแม็กสีส้มมานะครับ เพราะว่าในการเสียบแม็กแล้วเราต้องลั่นไกเนี่ย เวลาใช้แม็กจริงเนี่ยมันดูอันตรายเกินไปนะครับ พอลั่นไกแล้วเนี่ยเรายังต้องเหนี่ยวไกไว้นะครับ แล้วก็ดันสไลด์ไปด้านหน้า พอท้ายสไลด์พ้นตัว cocking เนี่ยเราถึง เลิกหุบไกนะครับ หรือเหนี่ยวไกนะครับ แล้วก็จังหวะนี้อย่าดันแรงนะครับ ให้ถอดแมกกาซีนออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราดันแรงเกินไปเนี่ย จะทำให้ตัวท้ายสไลด์เนี่ยไปโดนกับตัว safe mag นะครับ ทำให้องศาของ safe mag เนี่ยเปลี่ยนไป แล้วก็อาจจะทำให้ เวลาเราใส่แม็ก แล้ว ตัว safe mag ไม่ทำงานนะครับ จะทำให้เหนี่ยวไกวืดนะครับ ตัว safe mag เนี่ยถ้าเราไม่ต้องการใช้เราก็สามารถเอาออกได้นะครับ ระบบกลไกด้านในเนี่ย ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ เพราะว่าตัว safe mag เนี่ยจะทำงานคู่กับแม็กแล้วก็ตัวสะพานไกนะครับ เวลาเราไม่ได้ใส่แม็กเนี่ย ตัว safe mag จะกดตัวสะพานไกลง ตัวสะพานไกเนี่ยก็จะปลดตัวออกจากตัว cocking นะครับทำให้ไม่สามารถเหนี่ยวไกได้นั่นเองนะครับ ปืนรุ่นนี้มีทั้งสวัสดิการกรมการปกครองแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับ ยังไงก็ลองสอบถามร้านที่มีจัดจำหน่ายดูนะครับ ส่วนรายละเอียดค่าตัวเนี่ยขออนุญาตแจ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านปืนเทพกรนะครับ ที่นำปืนมาให้ ทางช่องเนี่ยรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ